แกที่ ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อม
เสียงอ้อนขนาดนี้เลยเหรอลูก
จำได้หรือไม่เมื่อครั้งนั้นเรามีความรักกันน่ะ
ไม่จริง
จริงตกดิ
เอ้าเผลอแป๊บเดียวไปใส่นิ้วเดิมไปแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อเคยทิ้งคำมารงวงมั่นไว้ให้กับสาวผู้ใดท่านนึกที
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
นี่คือแหวน
ว้าว
ตั้งแต่
นิ้วก้อยอัปลักษณ์เนาะมึงเนี่ย
อันนี้นิ้วมึงหรือเหยื่อปลาปลอม
ไปไปพึงพึงสองตัวคำนี้ปากที่
จ้ะ
กำลังคุตแฟนกู นี่นี่อีกคนน้องคนเชียร์กูเยอะแท้ กูพูดจริง
กูเห็นด้วยกูเชียร์ด้วยมาดิว
เดียว ไม่มีอะไรฝ่าบาท
แล้ว
แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริง แต่ว่านิ้วเนี่ยไม่ใช่แน่
ว้าว
นี่ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว
เนี่ยดูนิ้วนี่
นี่ต้องคนสวยๆอย่างนี้นี่คน
นี่
โอ้ยพิการ
พิการอะไรไหนลองมาเทียบสิ
นิ้วแบบเนี้ยเนี่ย พิการ
แล้วนิ้วเราล่ะ
ปกติ
กูนึกว่านิ้วคนแคะ
ปกติ
ฉันจะบอกให้แหวนวงนี้เป็นแหวนของฉันจริงๆแต่ฉันน่าจะไม่ใช่คนรักของเธอนะดำดง
เอาตีนตบมันสักทีที่จะได้หาย หมั่นไส้จังเลย
แต่ว่าเราจำได้แหวนได้ไปอยู่กับข้าพเจ้าเราทั้งสองคนก็เป็นคนรักกันแล้วพูดจริง
ไม่รู้กูได้ยินแค่พูดจริง
เอาละดำดง
กลับไปแล้วมั้ง
รับแล้วเหรอวะงานหลายคืนโพด กลางคืนเล่น
ดำดง
กลางคืนเล่นลิเกกลางวันเล่นไพ่
หลัก
แม่มึงแล้วอะ
ฉันจะไม่พูดมากแล้วกันนะ แหวนวงนี้เป็นแหวนของฉันจริงๆแต่ฉัน ไม่ใช่คนรักของเธอแน่ๆ ดำดง หยุดได้แล้ว ดำดงเนี่ยไม่ใช่คนรักของข้า
ใช่
ผู้หญิงที่ข้ารักมากที่สุด
คือนี่
คืออินทิราจำไว้
อินทิราคือรักแท้
แหม มองตามเข้าตาละโหยชินะมึงอยากได้ขนาดนั้นเดี๋ยวกูไปสู่ขอให้ก็ได้